ครูไพบูลย์ออกมาโต้กลับแรง หลังเอมิราออกมาแฉเมียใหม่ตีลูกชาย อีกทั้งยังให้ลูกชายเรียกว่าพี่สาว พร้อมโพสต์ภาพคู่เมียใหม่แบบหวานฉ่ำ หลังจากเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันมาสักพักสำหรับเอมิราชนวิรันวานิชกับอดีตสามี ครูไพบูลย์แสงเดือนเกี่ยวกับการฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรและอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ 10,000 บาทตั้งแต่วันนี้จนบุตรบรรลุนิติภาวะ ต่อมาทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นหลังจากที่เอ มิราชนวิรันวานิชได้โพสต์ข้อความระบุว่าเพิ่งมีเวลาอ่านคำอุทธรณ์แล้วคือเขียนคำอุทธรณ์ว่า เอให้ลูกเรียกปุ๊บว่าพ่อเอาคนอื่นมาแทนที่พ่อตัวเองไม่เคยให้ลูกเรียกภรรยาใหม่ว่าแม่เลย ให้เรียกพี่เดี๋ยวนะคิดได้ไงก่อนเรียกพี่มาแต่แรกแล้วไหม เอมิราลั่นถึงอดีตสามีหลังเมียใหม่ตีลูกชาย และเมื่อเอมิราได้โพสต์ข้อความดังกล่าวในเฟซบุ๊กส่วนตัวเธอก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ปุ๊บอายุเท่าเอเพื่อนเอทุกคนสายแนนต้องเรียกแม่เรียกพ่ออยู่แล้วแต่คุณคะ ลูกเรียกเมียคุณว่าเอื้อยตั้งแต่เขาจำความได้จ๊ะแปลกๆนะความคิดคุณอะในเอกสารลูกบอกศาลว่าเมียคุณตีลูกด้วยนี่ลูกถึงไม่อยากกลับไปดึงสตินะปกป้องลูกไม่ได้วันไหนไม่เหลือใครจะสมน้ำหน้าให้สั่งครูไพบูลย์ฟาดลับหลังถูกแฉ ส่วนทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาฟาดกลับเช่นกันโดยอัมดอยออกมาโพสต์ภาพคู่กับภรรยาคนใหม่กระต่าย พรรณนิภาแบบหวานฉ่ำพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นคลั่งรักว่าหากวันนี้ฉันต้องรักใครอีกครั้งคนร่วมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ยให้เลือกกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอเป็นคู่ชีวิตกระต่ายพรรณนิภา อักทั้งยังได้โพสต์ข้อความแรงที่อ่านแล้วมีหน้าสั่นว่าคนโง่เท่านั้นที่เชื่อคนสร้างเรื่อง สร้างกระแสพูดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวกล่าวหาคนอื่นเป็นนิดไม่พูดไม่ใช่ว่าเราผิด คนที่พูดมากใช่ว่าจะจริงสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลยังใช้ได้เสมอปลอ คันสูดีจริงเก่งจริงสวาฮอดเอ็กตี้ละสิมีคนเบิ่งสูบ่อ